อัปเดตข่าวล่าสุดจากพระครูปลัดธีระนะครับทุกท่าน ก็หลังจากที่มีการประกาศเป็นหนังสือ นะครับจากเจ้าอาวาสนะครับผมที่วัดสามชุกซึ่งเป็นต้นสังกัดของพระครูปลัดธีระนะครับผมที่ไป เขาจะเรียกแบบพูดแบบง่ายๆนะไปลงชื่อไว้แต่ไม่อยู่วัด <laughs> นะก็เลย มีประเด็นตรงที่ว่าพระครูปลัดเนี่ยโพสต์5โพสต์รัวๆเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบคลิปไว้ให้ทุกท่านได้ดูตอนท้ายนะครับ2คลิปส่วนอีก3คลิป3โพสต์นี่นะครับมันเป็น ข้อความนะครับผมจะบรรยายให้ฟังนะครับเป็นหนังสือเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าเหมือนพระครูปลัดเนี่ยจะโกรธมากเลยนะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับผม คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนแรกผมก็พยายามหานะเอ๊ะมัน ที่ร้องเพลงนี่นะครับ พระครูปลัดก็ออกมายืนยันว่ามันเป็นคลิปเก่านะครับผม แต่อย่างไรก็ตามนะจะเป็นคลิปเก่าหรือคลิปใหม่นะครับ ท่านก็ได้ร้องเพลงไปแล้ว นะครับ มันก็ไม่เหมาะสม นะครับคลิปนั้นก็อาจจะผ่านไปแล้วสัก 3 4 5 เดือนหรือเปล่า นะเห็นบอกว่าอีกหลายคลิปเลยนะที่เป็นคลิปเก่าซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าอันไหนมันเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่เพราะว่าคนก็เอามาลงกันเต็มโซเชียลเลย นะ นี่แหละก็ ที่พระครูปลัดออกมาชี้แจงนะครับผมทุกท่านคิดเห็นยังไงนะครับผมกับคลิปเก่าคลิปใหม่ นะครับอีกอันนึงก็เรื่องที่บอกว่า อะไรนะใส่บาตร ตักบาตรอันนั้นก็ผ่านมา 2-3 เดือนแล้วเห็นว่าอย่างนั้นนะ แล้วใครจะไปรู้เขาลงในโซเชียลกันน่ะนะแล้วเพิ่งเอาลงว่าไม่กี่วันอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นี่นะ ก็มี ชาวเน็ตนะครับผมขุดออกมานะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมมันก็เกิดขึ้นจริงนะครับ มันเกิดขึ้นจริงกับพระครูปลัด นะ แล้วคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์นะ ทีนี้ส่วนที่หนังสือนี่นะครับผม พระครูปลัดออกมาโต้ทั้งหมด3โพสต์นะครับที่เป็นที่เกี่ยวกัน หนังสือของวัดสามชุกนี่นะครับผมประกาศ นะครับ3โพสต์1 2 3ไปที่โพสต์แรกนะครับผมโพสต์แรกนี่นะครับ ทางพระครูปลัดธีระนี่บอกว่า คำสั่งเจ้าอาวาสฉบับที่2มีผลบังคับถึงวันที่17นะครับ17ก็คือวันพรุ่งนี้วันที่16แล้ววันพรุ่งนี้วันที่17นะครับ วันที่ 17 พฤศจิกายนชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับผมก็มีการ ตั้งคำถามไว้ นะครับ คลิปนี้คนก็ กดไลค์อยู่ที่60คือลงรัวๆลงกลางดึกนะ คนคอมเมนต์อยู่ที่106เลย นะครับ นะ ถัดมานะครับผม ก็ยังไม่หนำใจนะครับ พระครูปลัดก็ลงอีกนะครับผมคนคอมเมนต์300กว่าคนกดไลค์ที่200กว่า นะครับคำสั่งเจ้าอาวาสฉบับที่3ออกมาสำนักพุทธ ดีใจ เนื้อเต้นโทรศัพท์มาเยาะเย้ยอาตมา ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะนี่ก็เป็นคำพูดของพระครูปลัด นะครับ ก็มีการแนบหนังสือแล้วก็ใส่ข้อความ ทับไว้ นะครับ หนังสือฉบับที่วันที่15นั่นแหละ ส่วนอันก่อนหน้านี้ก็คือหนังสือ ฉบับวันที่11พฤศจิกายน นะครับแล้วก็มาวันที่15พฤศจิกายน แล้วก็โพสต์ที่3เนี่ยนะครับพระครูปลัดเอาไอ้ ประกาศนะครับผม ราชกิจจานุเบกษานะครับผม ของวันที่31ธันวาคม ปีพ.ศ. 2505นะครับ เกี่ยวกับ กฎหมายนี่แหละนะครับผมเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์ นะครับแล้วท่านก็ใส่ข้อความตัวเองไปว่า กลุ่มขบวนการทำลายพระสงฆ์และพระพุทธศาสนา บุกระดมใส่ความ ให้ร้ายพระครูปลัดธีระ โดยบิดเบือนข้อกฎหมาย นะครับ นี่ ทุกท่านคิดเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับบิดเบือนตรงไหน ถ้าผมให้ผมแสดงความคิดเห็นนะผมมองว่าพระครูปลัดท่านทำตัวท่านเอง นะครับแทนที่ท่านจะอยู่ในส่วนของ พระสงฆ์ นะครับแต่ท่านออกมาทำแบบนี้นะครับผมมันก็ ทำให้ตัวท่านเองเสื่อมเสีย นะครับ ทำให้คนในติฉินนินทา นะครับทำให้คนด่าว่า นะครับ นี่นะ นี่ผมก็แสดงความเห็นแบบตรงๆนะเดี๋ยวมีคลิปทั้งหมด2คลิปสั้นๆนะครับผมของพระครูปลัดให้ทุกท่าน ได้ฟังกันด้วย นะ แล้วค่อยคอมเมนต์นะครับผมฟังจบแล้วค่อยคอมเมนต์นะทุกท่านนะ เดี๋ยวคอมเมนต์ก่อนเดี๋ยวมันจะผิดพลาด <laughs> เดี๋ยวบางคนเลยว่าทำไมกล้องนี้ปากมันออกแดงๆใช่ไหม ผมกินส้มตำมาครับเผ็ดมากผมตำเองนะ คือไม่ได้ถ่ายรูปลงเฟซนะครับอร่อยมากแต่ว่าเผ็ด นี่เผ็ดผมยังเผ็ดไม่หายเลยนะยังแสบปากอยู่เลย นะครับ ภาษาอีสานบ้านผมว่าบักฮุงเฮิม นะครับกึ่งสุกกึ่งดิบนะครับผม กรอบด้วยอร่อยด้วยปลูกเองที่ทุ่งนา ที่ผมไปถ่ายให้ดูอ่ะวันนั้นอ่ะนะครับ ที่มันเยอะๆดกๆอ่ะนะครับผมนั่นแหละ อร่อยมากนะบอกเลยเอาทุกท่านไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว ไปฟังเสียงของพระครูปลัด ธีระ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านไปอยู่ที่ไหนแล้วนะ มีประกาศจากวัดสามชุกเนี่ยนะครับผมไม่ให้อยู่วัดสามชุกแล้วท่านจะไปอยู่ที่ไหน แล้วท่านจะสึกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องติดตามกันตอนต่อไป นะ ถ้าเกิดว่าท่านสึก ท่านยิ่งจะหากินลำบากไหมหรือยังไงขนาดเป็นพระสงฆ์ยังหา จะบอกว่าหากินยาก ขอใช้คำนี้นะมันจะได้เข้าใจง่ายๆเนาะท่านอาจจะไม่ได้หากินหรอก <laughs> นะครับแต่ไม่รู้จะใช้อะไรก็คือแบบทำให้ชีวิตที่ท่านเนี่ยนะครับในการใช้ชีวิตลำบาก นะครับขนาดเป็นพระสงฆ์นะ ยังใช้ชีวิตลำบากเลยถ้าเกิดว่าสึกไปแล้วเนี่ย มันจะไม่หากินยากหรอนึกภาพออกไหม อันนี้ก็น่าเป็นห่วง <laughs> อยู่เหมือนกันอ่ะไปดูคลิปกันเลย
คนที่ทำผิดนะฮะ กลุ่มขบวนการทำลายพระสงฆ์ทำลายพุทธศาสนาเนี่ยมันไปบีบเจ้าวาด นะฮะ วันนี้วันที่15นะครับไปบีบเจ้าวาดให้ออกคำสั่งให้อาตมาพ้นสังกัดวัดสังคมตั้งสติให้ดีนะครับว่าสิ่งที่นะฮะ คุณ กันจอมพลังก็ดีหลวงพี่น้ำฝนก็ดีทนาย พจน์ก็ดีนะฮะที่ออกมาประโคมข่าวนะปลุกระดมสร้างความเกลียดชังให้อาตมาเป็นผู้ร้ายนี่นะครับ นี่มันคือมันชอบด้วยศีลธรรมแล้วเหรอฮะชอบด้วยกฎหมายแล้วเหรอฮะ นะครับ ก็ให้รู้นะครับว่า นะฮะข้อกฎหมายเนี่ยจะอ่านให้ฟังเลยนะครับ
อาตมาพูดถึงโครงการ สร้างศูนย์กลางการเรียนรู้พุทธศาสนา เพื่อประโยชน์นะสังคม ในการนะทำความรู้ความเข้าใจหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างครบถ้วนนะครับ ด้วยการสร้างศูนย์กลางการเรียนรู้ด้วยงบประมาณ 20,000 ล้านบาทนี่นะฮะมันจะช่วย ถ่ายทอด ความรู้นะฮะ ถอดบทเรียนมาจากผู้ที่มีปฏิบัติธรรมรู้ถึงธรรมทั่วถึงธรรมแล้วนะครับแล้วก็ผู้มีประสบการณ์ผู้มีวิชาการผู้มีคุณธรรมแล้วก็มีเทคโนโลยีมีศิลปะเข้าไป นะฮะให้ ลูกหลานประชาชนคนไทยได้เรียนรู้เป็นประโยชน์มากมาย แต่แปลกว่าทำไมสื่อมวลชนไม่ถามนะฮะ โซเชียลไม่ถามประชาชนไม่ถาม ว่า ไอ้โครงการที่อาตมาเสนอไปนั้นมันจะเกิดประโยชน์สังคมยังไงจะเกิดสันติสุขสันติภาพแก่ประชาชนยังไง นะครับ กับ นะฮะไปขุดอดีตของอาตมา ซึ่งแต่ละเรื่องมันจบไปหมดแล้วนะครับ นะฮะเรื่องบิณฑบาตที่ห้วยขวางนะฮะก็ตั้งแต่ต้นปี 2566 นะฮะมันก็เอามาเป็นปัจจุบันนะฮะเรื่อง ร้องเพลงก็เป็นการพูดถึงปัญหาความขัดแย้งในสภาเกี่ยวกับชนชาติชนเผ่าต่างๆ
ไม่เจอนะกลัวอยู่โน่นเลยจ้ะ